ค่ะวันนี้เราจะมาลองถัก รองเท้าเด็กอ่อนนะคะ ก็ก็ไปดูตาม YouTube มานะคะแล้วก็ดัดแปลงเอานิดหน่อยนะคะหน้าตาน่ารักมากเลยนะคะรองเท้าเด็กอ่อนของเรา ขนาดของรองเท้านะคะอยู่ที่ประมาณสามนิ้วครึ่งนะคะนี่ความยาวประมาณสามนิ้วครึ่งแล้วก็ความกว้างจะประมาณนิ้วครึ่งนะคะ อ่าเราก็จะใช้ไหม เส้นเล็กนะคะสองเส้นควบกันจะเป็นไหมวีนัสหรือว่าอีเกิลก็ได้นะคะเราก็จะใช้เข็มโครเชต์เข็มโปรดของเรานะคะ เจ็ดทับศูนย์ มีเข็มเอาไว้เก็บปลายไหมแล้วก็กรรไกรเอาไว้ตัด ไหมของเรา เราจะมาเริ่มกันเลยนะคะ เราจะถักโซ่ขึ้นไปก่อนสองครั้งนะคะ ถักหนึ่งสองแล้วทีนี้เราจะถักไม่ไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะคะ คือเราพันหัวเข็มหนึ่งครั้งนะคะแล้วเราก็มา มาถัก ลงไปตรงโซ่แรกของเรานะคะ ถักขึ้นมา อย่างนี้นะคะเราพันหัวเข็มหนึ่งครั้งเราจะปลด ห่วงของเราไปแค่ห่วงเดียวนะคะได้แบบนี้เราจะมีสามห่วงในเข็มนะคะเราก็พันหัวเข็มหนึ่งครั้งแล้วก็ ปลดหมดเลยนะคะอันนี้นับเป็นหนึ่งนะคะเราจะทำแบบนี้เก้าครั้งค่ะ พันหัวเข็มหนึ่งครั้งทีนี้เรามาดูนะคะอันที่สองของเราเราจะ มา จิ้มตรง ตรงนี้ค่ะมันจะมีอยู่นะคะต้องจิ้มให้ผ่านสอง สอง เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ดูยากนะคะเดี๋ยวดูอันที่สามแล้วกันอ่าขึ้นมาอย่างนี้ก่อนนะคะแล้วเราก็พันหัวเข็มหนึ่งครั้งปลดไปหนึ่งห่วงนะคะแล้วก็พันหัวเข็มแล้วก็ปลดหมดเลยสามห่วง นี่สองแล้วนะคะ แล้วก็อันที่สามพันหัวเข็มนะคะ อ่า มันจะมี เนี่ยค่ะ อันนี้นะคะ เราจะต้องผ่านมันสองเส้นนะคะอันนี้ด้วยนะคะ อย่างนี้นะคะแล้วเราค่อยไป เกี่ยวไหมมานะคะได้แบบนี้ แล้วก็พันหัวเข็มหนึ่งครั้งปลด หนึ่งห่วงนะคะได้สามห่วงในเข็มพันหัวเข็มหนึ่งครั้งปลดหมดเลยนะคะ ได้แล้วสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้านะคะ พอเก้าแล้วเราจะถัก แบบเมื่อกี้อะค่ะแต่ว่าจะ ลงไปใน ช่องเดิมนะคะที่เดิมทำอีกสี่นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ พอสี่แล้วเราก็จะทำ พันหัวเข็มหนึ่งครั้งนะคะที่หลักถัดมาแล้วนะคะหลักนี้นะคะ จิ้มลงไป แล้วพันหัวเข็มหนึ่งครั้งและปลดหมดเลยนะคะ จะไม่เหมือนกับเมื่อกี้แล้วนะคะ แล้วก็หลักต่อมาก็พันหัวเข็มหนึ่งครั้งจิ้มลงไป พันหัวเข็มและปลดหมดเลยนะคะ ทำไปจนถึงถึงถึงปลายนะคะ ถึงด้านปลายของเราแล้วนะคะอันสุดท้ายหลักสุดท้ายแล้วนะคะเราจะทำสามครั้งนะคะ หนึ่ง สอง สาม สามหรือสี่นะ รู้สึกจะสี่นะคะ สี่นะคะ อ่ะสี่แล้วเราก็มาเชื่อมกันกับอันแรกของเรา เสร็จแล้วนะคะ แถวแรกนะไอ้รอบแรกนะคะ รองเท้ามันจะมีแค่สองรอบเองนะคะ เป็นฐานเห็นไหมคะนี่เราก็ได้ไอ้ตรงนี้เราได้มาแล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะมาเริ่ม แถวที่สองกันนะคะ เราจะถักโซ่หนึ่งครั้งนะคะ และเรา พันหัวเข็มจิ้มลงไป ตรงหลักหลักแรกนี้เลยนะคะ สองครั้งนะคะ หลักแรกนี่เราจะทำสองครั้งหนึ่ง สองนะคะ แล้วเราก็จะทำ หนึ่งครั้ง ครั้งเดียวนะคะ แต่ละหลักต่อมานี่เราจะครั้งเดียวแล้วนะคะ ก็ทำไปจน ครบอีกด้านหนึ่งแล้วนะคะ ครบปลายนะคะ มาจนถึงทีนี้ จำได้ไหมคะว่าไอ้ตรงปลายของเราเนี่ยนะคะ เมื่อกี้เราจะเพิ่มเพิ่มมานะคะ ทีนี้พอเรา พอเราทำมาได้ถึงตรงนี้
สวัสดีค่ะ again.
สวัสดีค่ะ